สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง English in my heart กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง a กับ an กันนะคะ ว่ามันใช้ยังไง มันอ่านยังไง มันแปลว่าอะไร a กับ an มันใช้เหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งเราจะมานำเสนอตัว a ก่อนเลย a เนี่ยแปลว่าจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่ง a ที่มันแปลว่าจำนวนหนึ่งเนี่ย มันจะใช้กับคำนามที่เป็นพยัญชนะอย่างเช่น a bird, a calculator, a map, a chair, a book, a pencil อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว an เนี่ย มันก็แปลว่าจำนวนหนึ่งเหมือนกัน มันจะใช้กับสระ มันต้องใช้กับสระเท่านั้น อย่างเช่น สระที่ออกเสียงออย่างเช่น a e i o u มันก็จะเป็นคำนี้ค่ะ an airport, an oyster, an aunt อย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนวันนี้ก็ลาไปก่อนกับเรื่อง a กับ an ทุกคนก็จะได้ใช้ a กับ an อย่างถูกต้องนะคะ